ตำรวจไทย ทำไมความศรัทธาของประชาชนจึงอยู่ในขั้นวิกฤต วิดีโอรายการ Key Message ได้นำเสนอการวิเคราะห์เจาะลึกถึงปัญหาวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่มีต่อตำรวจไทย โดยได้รับข้อมูลเชิงลึกจากผู้ที่อยู่ในวงการโดยตรง คือ พันตำรวจโทธีรวัฒน์ปัญญาธรรมกุล สารวัตรสอบสวน และคุณพันธิดามงคลสวัสดิ์ สสพรรคก้าวไกล ผู้เคยอภิปรายเรื่องงบประมาณตำรวจ ซึ่งชี้ให้เห็นว่ารากฐานของปัญหามาจากโครงสร้างการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เป็นธรรม ระบบอุปถัมภ์ที่กัดกร่อนประสิทธิภาพ และการจัดสรรอำนาจที่อยู่ห่างไกลจากประชาชน 1. ปัญหาของตำรวจชั้นผู้น้อย หัวโต ขารีบ และระบบอุปถัมภ์ พันตำรวจโทธีรวัฒน์ได้เปรียบเทียบองค์กรตำรวจไทย เป็นเหมือนผู้พิการที่เป็นโปลิโอ ที่มีลักษณะหัวโตขารีบ เนื่องจากงบประมาณส่วนใหญ่ถูกจัดสรรแบบบนลงล่าง และแทบไม่เคยเข้าถึงเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานจริง ๆ พนักงานสอบสวนที่ขาดความสุข พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นประตูบานแรกของความยุติธรรม แทบไม่ได้รับความเป็นธรรม และทำงานโดยไม่มีความสุข รับใช้นายแทนหน้าที่ อำนาจของตำรวจยศใหญ่ สร้างนิสัยให้ตำรวจชั้นผู้น้อย ต้องรับใช้นาย โดยเฉพาะพนักงานสอบสวนที่มีเส้นสาย จะถูกเรียกไปทำงานส่วนตัวในเวลาราชการ และกลับมาเมื่อเรื่องเงียบ ตำรวจกลายเป็นคนสวน มีการพบเห็นว่าตำรวจบางนาย ถูกสั่งให้ไปทำหน้าที่เป็นคนสวนดูแลบ้านผู้บังคับบัญชาต่อเนื่องเป็น10 ปี โดยได้รับเงินเดือนจากหลวงโดยตรง ทำให้เมื่อต้องกลับไปทำงานที่สถานี ก็ขาดความรู้ความสามารถในการทำงานแล้ว การปั้นยอดคดี สถานีตำรวจหลายแห่งไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการไล่จับคนร้าย แต่ใช้วิธีรับแจ้งความแต่ไม่นับเป็นเลขคดี เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเลขคดีที่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด เยอะเกินไปจนทำให้สถิติการจับกุมของไทยดูสูงถึง 80% ซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริง งานจิตอาสาที่ไม่ใช่หน้าที่ โปรแกรมจิตอาสาที่สั่งมาแบบเปล่า ไม่มีงบประมาณ มักถูกทำในเวลาราชการ เช่น ทาสี ลอกท่อ ซึ่งทับซ้อนภาระงานของหน่วยอื่น และถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าละเลยงานหลัก 2. วิกฤตงบประมาณและความปลอดภัยของประชาชน คุณพันธิดามงคลสวัสดิ์ สสพรรคก้าวไกล ยืนยันว่าหากตำรวจลาออกพร้อมกันทั้งโรงพัก โรงพักจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะทุกอย่างมาจากเงินส่วนตัวของตำรวจ อุปกรณ์สำนักงานต้องซื้อเอง ตำรวจต้องควักเงินส่วนตัวซื้อปืน กระสุน เครื่องแบบ โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร กระดาษ แม้กระทั่งค่าไฟในบางโรงพัก งบใกล้ชิดประชาชนลดลง แม้ว่างบประมาณตำรวจโดยรวมจะเพิ่มขึ้นในปี 2567 แต่เงินที่ส่งไปยังสถานีตำรวจ ซึ่งใกล้ชิดประชาชนที่สุด กลับลดลงจาก 16.65% เหลือ 14.29%ของงบทั้งหมด น้ำมันไม่พอใช้ งบค่าเชื้อเพลิงลดลง รถยนต์เหลือ 3,000 บาทต่อเดือน รถจักรยานยนต์เหลือ 1,000 บาทต่อเดือน ทั้งที่ราคาน้ำมันสูงขึ้น ส่งผลให้ตำรวจปรากฏตัวในพื้นที่น้อยลง และทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัย สอดคล้องกับสถิติอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เพิ่มสูงขึ้น การจัดสรรงบที่สังคมตั้งคำถาม งบประมาณจำนวนมากถูกนำไปเพิ่มในส่วนที่สังคมตั้งคำถาม เช่น งบถวายความปลอดภัย งบสร้างที่พักของคฟ.กลางเมือง 4,000 ล้านบาท และงบซื้ออาวุธสงครามเพิ่มกว่า 4,000 กระบอก 3. ผลกระทบต่อระบบและความอยู่รอดของตำรวจ เมื่อเงินเดือนไม่พอใช้ และยังต้องจ่ายเพิ่มเพื่อทำงาน อาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จึงกลายเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายเสียเอง นำไปสู่ปัญหาการทุจริตและแสวงหาช่องทางอื่น ข้อเสนอเรื่องรางวัลนำจับ ท่านตำรวจโทธีรวัฒน์มองว่า การแก้ปัญหาเบื้องต้นคือการเพิ่มส่วนแบ่งรางวัลนำจับให้ถึงมือตำรวจชั้นผู้น้อยโดยตรง อย่างถูกกฎหมาย เพื่อจูงใจให้พวกเขาไม่รับเงินผิดกฎหมาย ถึงแม้จะเป็นจำนวนน้อยกว่าการเรียกรับก็ตาม สมองไหลและภาวะเครียด ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไม่มีตั๋วหรือเส้นสาย และไม่ต้องการรับเงินผิดกฎหมาย มักประสบปัญหาสมองไหล ไม่อยากเป็นพนักงานสอบสวนหรือสายตรวจ เพราะต้องออกเงินเอง บางคนมีภาวะเครียดและเป็นโรคซึมเศร้า จนนำไปสู่การลาออกหรือจบชีวิตตนเอง บริการที่แย่ลง การเติบโตในหน้าที่การงานขึ้นอยู่กับเจ้านาย ไม่ใช่ประชาชน ทำให้ตำรวจจำนวนมากไม่รู้สึกว่าต้องแคร์ประชาชน ส่งผลให้ประชาชนต้องพบกับตำรวจที่พูดไม่ดี ไม่ใส่ใจการทำงาน 4. ทางออกและข้อเสนอแนะ กระจายอำนาจสู่ความโปร่งใส ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าการแก้ปัญหาต้องมาจากระดับโครงสร้าง กระจายอำนาจและการจัดสรรงบจากพื้นที่ พันตำรวจโทธีรวัฒน์เสนอให้เพิ่มงบประมาณให้สถานีตำรวจทั่วประเทศ และพัฒนาข้อมูลหลังบ้านอย่างทะเบียนอาชญากร และกองพิสูจน์หลักฐาน ด้านคุณพันธิดามองว่าต้องมีการกระจายอำนาจ ให้งานตำรวจยึดโยงกับชุมชน โดยให้งบประมาณสะท้อนปัญหาจากพื้นที่กลับไปยังส่วนกลาง รัฐโปร่งใสไร้กลโกง คุณพันธิดาเสนอให้ใช้ระบบ รัฐโปร่งใสไร้กลโกง เพื่อให้หน่วยงานรัฐทั้งหมดโปร่งใส ตรวจสอบได้ เปิดเผยการใช้จ่ายงบประมาณทั้งหมดในรูปแบบที่ประชาชนตรวจสอบได้ โดยใช้ Big Data หรือ AI ตรวจจับความผิดปกติในการใช้จ่ายงบประมาณของหัวหน้าหน่วยงานได้อย่างทันท่วงที หากระบบตำรวจยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป และยังมีการวิ่งเต้นรับใช้นายเพื่อแลกกับตำแหน่ง ประชาชนจะไม่ได้อะไรเลย เพราะตำรวจที่ขาดความยุติธรรมจากระบบ ก็จะขาดแรงในการดูแลและปกป้องประชาชน